อัปเดตข้อมูลข่าวสารแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ วันนี้ทางช่องจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตการโอนเงินโครงการสนับสนุนลดต้นทุนด้านการผลิต หรือว่าในส่วนของโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ รวมไปถึงการติดตามการจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวงวดที่หนึ่งถึงงวดที่เก้า ซึ่งงวดที่เก้ามีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงออกมาล่าสุดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามกันว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาบางท่านทำไมยังคงไม่ได้รับการโอนเงินและต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับการโอนเงินค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศแล้วกันนะคะสำหรับการโอนเงินโครงการสนับสนุนบริหารจัดการแล้วก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งมีการโอนไปรอบแรกนะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า สี่จุดหกแปด ล้านคนแล้วในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีการโอนรอบที่สองตามกำหนดการจ่ายเงินทั่วประเทศเลย สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดังนั้นมีพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับผลประโยชน์จากการโอนเงินโครงการประกันรายได้แล้ว เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่ามีพี่น้องเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน กลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่มตกหล่นค่ะ ซึ่งธกส.ก็ได้ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ว่าด้วยเหตุผลอะไร ทำไมพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ถึงยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ ทั้งที่เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ซึ่งในส่วนของธกส.ก็พบว่ามีการโอนเงินให้กับเกษตรกรนะไม่สำเร็จ กรณีดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือบัญชีปิดหากบัญชีกรณีเกษตรกรเสียชีวิตหรือว่าผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการลงทะเบียนในส่วนของโครงการประกันรายได้แล้วก็ไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าหากเข้ากรณีนี้ให้ทายาทหรือว่าลูกนะคะ ไปแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน แล้วก็ส่งรายชื่อไปทางธนาคารธกส.หรือว่าตรวจสอบบัญชีของท่านให้เรียบร้อย แล้วก็แจ้งธกส.เพื่อรอรับการโอนเงินค่ะ สองก็คือบัญชีของท่านไม่มีความเคลื่อนไหว ซึ่งเกิดจากการตรวจสอบหลายกรณีด้วยกัน ซึ่งหลักๆนะคะ สี่กรณีดังนี้คือ หากจะหากเกิดจาก กรณีที่เกษตรกรนะคะ เจอคดีล้มละลายค่ะคุณผู้ชม เกษตรกรต้องติดต่อส่วนราชการที่สั่งอายึดทรัพย์ท่านไว้ แล้วก็ขอปลดอายึดชั่วคราวแล้วนำหนังสือไปติดต่อที่ธกส.สาขาใกล้บ้านท่าน ส่วนกรณีที่สองก็คือชื่อสกุลที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไม่ถูกต้อง ไม่ตรงกับชื่อสกุลบัญชีเงินฝาก ให้ท่านตรวจสอบว่าปัจจุบันชื่อสกุลของท่านที่เปิดบัญชีไว้หรือว่าขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ตรงกันหรือไม่ ถ้าหากไม่ตรงกันให้ติดต่อธกส.ด่วนค่ะ ส่วนกรณีที่สามก็คือบัญชีเงินฝากจะต้องเป็นชื่อสกุลนะคะของเกษตรกรแต่เพียงผู้เดียวกรณีเป็นเพื่อโดยหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่างๆอันนี้ไม่ได้ต้องเป็นบัญชีของท่านแล้วก็เปิดเป็นบัญชีออมทรัพย์เท่านั้นธกส.ถึงจะโอนเงินให้ได้ค่ะแล้วก็กรณีสุดท้ายนะคะหากตรวจสอบแล้วพบว่าเกษตรกรไม่มีบัญชีเงินฝากส่วนมากจะเจอในลักษณะของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ค่ะคุณผู้ชมให้แจ้งความประสงค์ขอเปิดบัญชีกับทางธนาคารธกส.เพื่อขอเปิดบัญชีค่ะคุณผู้ชมเพื่อขอรับการโอนเงินจากทางธนาคารธกส.นะคะซึ่งถ้าหากเกษตรกรเข้าในส่วนของการหลักเกณฑ์แบบนี้ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินให้ท่านติดต่อธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านท่านค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ